สิ่งที่จะเกิดกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทั่วไปแล้วผู้เกิดวันอาทิตย์มักเป็นคนที่ร่าเริงมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำ และมักจะได้รับความสนใจจากคนรอบข้างเมื่อผนวกกับวันที่เกิดในช่วงปลายปีอย่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองและการเริ่มต้นใหม่ ทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความเป็นผู้นำ คุณมีพรสวรรค์ในการเป็นผู้นำมีความมั่นใจในตัวเองสูง และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ความคิดสร้างสรรค์ คุณมีความคิดที่สร้างสรรค์และมีไอเดียใหม่ๆ อยู่เสมอ ซึ่งจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในด้านงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความมั่นใจ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ซึ่งจะช่วยให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ความเมตตา คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาและชอบช่วยเหลือผู้อื่น ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำและการตัดสินใจ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ และคุณควรเปิดใจรับโอกาสเหล่านั้น ความสำเร็จด้วยความมั่นใจและความสามารถของคุณ คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอน ด้านความรัก ความรักที่สวยงาม คุณจะมีความรักที่สวยงามและโรแมนติก ความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณมีความผูกพันกับคนรักอย่างลึกซึ้ง และความสัมพันธ์ของคุณจะมั่นคงและยั่งยืน การดูแลเอาใจใส่ คุณเป็นคนโรแมนติกและชอบเอาใจใส่คนรัก ด้านการเงิน ความมั่งคั่ง คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน และมีชีวิตที่สุขสบาย โชคลาภ คุณอาจได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการเสี่ยงโชค การใช้จ่าย คุณเป็นคนชอบใช้จ่ายแต่ก็รู้จักควบคุมค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี สีมงคล สีแดงช่วยเสริมดวงด้านความรักความมั่นใจและพลังงาน สีทองช่วยเสริมดวงด้านความมั่งคั่งและความสำเร็จ สีส้มช่วยเสริมดวงด้านความคิดสร้างสรรค์และความสุข สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อนควรใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความเห็นแก่ตัวควรคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นบ้าง การใช้จ่ายเกินตัวควรวางแผนการเงินให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันจันทร์ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมักจะมีบุคลิกที่อ่อนโยนมีความเมตตาและมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของผู้ที่เกิดในวันจันทร์อยู่แล้ว เมื่อรวมกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง และการเริ่มต้นใหม่ ทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน ช่างเอาใจใส่ และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน คุณมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดี ความสร้างสรรค์ คุณมีความคิดสร้างสรรค์และชอบสิ่งสวยงาม ความอ่อนหวาน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และมักดึงดูดคนรอบข้าง ด้านการงาน ความสำเร็จ คุณมีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้เป็นอย่างดีและมักจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ความก้าวหน้า คุณมีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความคิดสร้างสรรค์ คุณสามารถนำความคิดสร้างสรรค์ของคุณมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดี ด้านความรัก ความรักที่โรแมนติก คุณมีความรักที่โรแมนติกและชอบความรักที่สวยงาม ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คุณมีความสัมพันธ์กับคนรักที่ราบรื่นและเข้าใจกันดี การดูแลเอาใจใส่ คุณชอบดูแลเอาใจใส่คนรัก ด้านการเงิน ความมั่นคง คุณมีความมั่นคงทางการเงิน โชคลาภ คุณอาจได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการเสี่ยงโชค การใช้จ่าย คุณรู้จักควบคุมการใช้จ่าย สีมงคล สีขาว ช่วยเสริมดวงด้านความบริสุทธิ์ความสงบและโชคลาภ สีฟ้า ช่วยเสริมดวงด้านการสื่อสารความคิดสร้างสรรค์และความสงบ สีเงิน ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและความมั่งคั่ง สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหว คุณอาจรู้สึกอ่อนไหวต่อคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นได้ง่าย การตัดสินใจที่ช้า คุณอาจลังเลในการตัดสินใจ การขาดความมั่นใจ คุณอาจขาดความมั่นใจในตัวเองบางครั้ง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันอังคาร โดยทั่วไปมักเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีพลังงานเหลือเฟืออะ และเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ เมื่อผนวกกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส และเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความมั่นใจ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ความกระตือรือร้น คุณเป็นคนที่มีพลังงานเหลือเฟือ และมักจะกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ ความเป็นผู้นำ คุณมีทักษะในการเป็นผู้นำ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ ความกล้าหาญ คุณเป็นคนกล้าหาญและไม่กลัวที่จะเสี่ยง ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ความสำเร็จด้วยความมั่นใจและความสามารถของคุณ คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอน ด้านความรัก ความรักที่เร่าร้อน คุณมีความรักที่เร่าร้อนและเต็มไปด้วยพลัง ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง คุณมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและมั่นคง การปกป้องคุ้มครอง คุณเป็นคนรักที่พร้อมจะปกป้องคุ้มครองคนรัก ด้านการเงิน ความมั่งคั่ง คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน การลงทุน คุณสามารถสร้างรายได้จากการลงทุน การใช้จ่าย คุณเป็นคนชอบใช้จ่ายแต่ก็รู้จักควบคุมค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี สีมงคล สีแดง ช่วยเสริมดวงด้านความรักพลังงานและความมั่นใจ สีส้ม ช่วยเสริมดวงด้านความคิดสร้างสรรค์และความสำเร็จ สีเหลือง ช่วยเสริมดวงด้านสติปัญญาและความเจริญก้าวหน้า สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความดื้อรั้น ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง การใช้พลังงานมากเกินไป ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันพุธมักเป็นคนที่มีความฉลาดหลากหลาย และมีไหวพริบดีเมื่อผนวกกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส และเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความฉลาด คุณเป็นคนฉลาดมีความคิดที่เฉียบแหลม และสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ความหลากหลาย คุณมีความสนใจในหลายสิ่งหลายอย่าง และมีความสามารถรอบด้าน ไหวพริบ คุณมีไหวพริบดีและสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ความสำเร็จด้วยความสามารถของคุณคุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอน ด้านความรัก ความรักที่โรแมนติก คุณมีความรักที่โรแมนติกและชอบความรักที่สวยงาม ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คุณมีความสัมพันธ์กับคนรักที่ราบรื่นและเข้าใจกันดี การสื่อสารที่ดี คุณมีความสามารถในการสื่อสารที่ดี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ ด้านการเงิน ความมั่นคง คุณมีความมั่นคงทางการเงิน โชคลาภ คุณอาจได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการเสี่ยงโชค การใช้จ่าย คุณรู้จักควบคุมการใช้จ่าย สีมงคล สีเขียว ช่วยเสริมดวงด้านการเงินโชคลาภและความเจริญก้าวหน้า สีเหลือง ช่วยเสริมดวงด้านสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ สีม่วง ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและความมั่งคั่ง สิ่งที่ควรระวัง ความกังวล คุณอาจกังวลใจในเรื่องต่างๆมากเกินไป ความไม่มั่นคง คุณอาจรู้สึกไม่มั่นคงในบางครั้ง การเปลี่ยนแปลง คุณอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นคนที่โชคดีมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีเมื่อผนวกกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส และเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความเชื่อมั่น คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และมักจะมองโลกในแง่ดี โชคดี คุณมักจะได้รับโชคลาภและโอกาสที่ดีในชีวิต จิตใจดี คุณมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ความยุติธรรม คุณมีความรู้สึกในความยุติธรรมสูง และมักจะปกป้องสิ่งที่ถูกต้อง ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ความมั่นคง คุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง คุณมีความรักที่มั่นคงและยั่งยืน ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คุณมีความสัมพันธ์กับคนรักที่ราบรื่นและเข้าใจกันดี การให้ความสำคัญกับครอบครัว คุณให้ความสำคัญกับครอบครัวและเป็นที่รักของคนรอบข้าง ด้านการเงิน ความมั่งคั่ง คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน โชคลาภ คุณอาจได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการเสี่ยงโชค การใช้จ่าย คุณรู้จักควบคุมการใช้จ่าย สีมงคล สีเหลืองช่วยเสริมดวงด้านสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์และความเจริญก้าวหน้า สีส้มช่วยเสริมดวงด้านความสำเร็จและความมั่งคั่ง สีม่วงช่วยเสริมดวงด้านการเงินและความมั่งคั่ง สิ่งที่ควรระวัง ความขี้เกียจ คุณอาจขี้เกียจในบางครั้ง ความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป อาจทำให้คุณประมาทได้ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ควรควบคุมการใช้จ่ายให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันศุกร์มักเป็นคนที่โรแมนติก มีความคิดสร้างสรรค์ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจเมื่อผนวกกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส และเป็นช่วงเวลาแห่งความรัก และการเฉลิมฉลองทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความโรแมนติก คุณเป็นคนโรแมนติกชอบความรักและความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ คุณมีความคิดสร้างสรรค์และชอบทำกิจกรรมที่สนุกสนาน เสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจและเป็นที่รักของคนรอบข้าง ด้านการงาน ความสำเร็จ คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในงานที่เกี่ยวกับศิลปะการออกแบบหรือการบริการ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ความสุขในการทำงาน คุณมีความสุขกับการทำงานและมักจะมองหาความท้าทายใหม่ๆ ด้านความรัก ความรักที่สวยงาม คุณมีความรักที่สวยงามและโรแมนติก ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คุณมีความสัมพันธ์กับคนรักที่ราบรื่นและเข้าใจกันดี การให้ความสำคัญกับความรู้สึก คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรัก ด้านการเงิน ความมั่นคง คุณมีความมั่นคงทางการเงิน โชคลาภ คุณอาจได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือจากการเสี่ยงโชค การใช้จ่าย คุณชอบใช้จ่ายกับสิ่งที่ตนเองชอบ สีมงคล สีชมพู ช่วยเสริมดวงด้านความรักและความโรแมนติก สีฟ้า ช่วยเสริมดวงด้านการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ สีเงิน ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและความมั่งคั่ง สิ่งที่ควรระวัง ความขี้เกียจ คุณอาจขี้เกียจในบางครั้ง ความอ่อนไหว คุณอาจรู้สึกอ่อนไหวต่อคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นได้ง่าย การใช้จ่ายเกินตัว ควรควบคุมการใช้จ่ายให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันเสาร์มักเป็นคนที่มีความมั่นคงมีความรับผิดชอบสูง และเป็นที่พึ่งพาได้เมื่อผนวกกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส และเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทำให้ผู้ที่เกิดในวันและเดือนนี้มีความโดดเด่นในหลายด้าน ดังนี้ ด้านบุคลิกภาพ ความมั่นคง คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทั้งทางอารมณ์และจิตใจ ความรับผิดชอบ คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความอดทน คุณมีความอดทนสูง และสามารถอดทนต่อความยากลำบากได้ดี ด้านการงาน ความก้าวหน้า คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ความมั่นคง คุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน ความเป็นผู้นำ คุณมีทักษะในการเป็นผู้นำ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ ด้านความรัก ความรักที่มั่นคง คุณมีความรักที่มั่นคงและยั่งยืน ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คุณมีความสัมพันธ์กับคนรักที่ราบรื่นและเข้าใจกันดี การให้ความสำคัญกับครอบครัว คุณให้ความสำคัญกับครอบครัวและเป็นที่พึ่งพาของคนในครอบครัว ด้านการเงิน ความมั่นคง คุณมีความมั่นคงทางการเงิน การออม คุณเป็นคนรู้จักออมเงิน การลงทุน คุณสามารถสร้างรายได้จากการลงทุน สีมงคล สีดำ ช่วยเสริมดวงด้านความมั่นคงและความแข็งแกร่ง สีน้ำเงิน ช่วยเสริมดวงด้านความสงบและความสุข สีม่วง ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและความมั่งคั่ง สิ่งที่ควรระวัง ความดื้อรั้น คุณอาจดื้อรั้นเกินไป ความเครียด คุณอาจเครียดกับงานและความรับผิดชอบ ความเหงา คุณอาจรู้สึกเหงาในบางครั้ง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร